สวัสดีครับ พบกับผมกีกิรติและ EX Entertainment Express ที่เราจะคัดข่าวเด่นเค้นข่าวฮอตมาเสิร์ฟด่วนแบบม้วนเดียวจบนะครับ ออกสตาร์ทข่าวแรกของเราในวันนี้ครับ หลังจากที่มีข่าวออกมานะฮะว่าปีเตอร์ คอปเดรันดอลเนี่ยเขาประกาศขายบ้านที่เป็นเรือนหอของเขากับสาวพลอยพลอยพรรณจนทำให้สาวพลอยเนี่ยรู้สึกไม่ดีครับ ล่าสุดหนุ่มปีเตอร์ก็เดินทางไปแจ้งความแล้วครับ ซึ่งเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาครับปีเตอร์ได้เข้าแจ้งความที่สน.ทองหล่อเพื่อเอาผิดกับเว็บไซต์ที่ประกาศขายบ้านของตนจนเป็นเหตุให้ตนถูกเข้าใจผิดว่าตนทำให้ลูกและภรรยาไม่มีที่อยู่ครับโดยการเข้าแจ้งความครั้งนี้ครับหลักๆแล้วนอกจากจะเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ของตนเองยังอยากจะทำให้สาวพลอยสบายใจขึ้นด้วยซึ่งปีเตอร์ยืนยันว่าตนไม่ได้เป็นผู้โพสต์จึงอยากขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยสืบหาความจริงครับด้านสาวพลอยพลอยพรรณก็ได้ให้สัมภาษณ์กับเราทางโทรศัพท์สั้นๆนะครับหลังจากที่ทราบเรื่องนี้คร่าวๆซึ่งคุณแม่ใจแกร่งก็เผยว่าการที่ปีเตอร์ไปแจ้งความก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ตนอยากให้ปีเตอร์ไปโฟกัสเรื่องอื่นๆที่เคยตกลงกันไว้มากกว่าแต่ถ้าท้ายที่สุดแล้วปีเตอร์ไม่ทำการขายบ้านก็ถือเป็นเรื่องที่ดีครับ ยังไงก็ขอให้คนทั้งคู่เคลียร์กันได้ลงตัวทุกฝ่ายแล้วกันนะครับส่วนตอนนี้ขยับมาที่หนุ่มต่อ ธนภพกันหน่อยนะครับจะไปคุยถึงความประทับใจและความรู้สึกครับที่เขานะฮะได้ไปร่วมงานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเซี่ยงไฮ้แล้วก็มีการจัดงานแฟนมิทติ้งที่นั่นด้วยครับ ถือเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ดีที่สุดในชีวิตของนักแสดงหนุ่มหล่อต่อ ธนภพเลยนะครับเพราะนอกจากจะได้ไปร่วมเป็นส่วนหนึ่งในงานเทศกาลภาพยนตร์ระดับโลกอย่างเซี่ยงไฮ้ International Film Festival สองพันสิบหก แล้วหนังเรื่องเมไหนไฟแรงเฟอร์ซึ่งต่อแสดงนำยังได้มีโอกาสได้รับเกียรติร่วมฉายในสัปดาห์หนังไทยซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเทศกาลอีกด้วยครับรวมถึงได้พบปะกับแฟนคลับตี๋หมวยที่ติดตามผลงานเขามานานในงาน Meet and Greet งานนี้ต่อเขาเลยบอกว่าประทับใจมากทำให้เขาได้เปิดโลกกว้างเห็นอะไรใหม่ๆส่วนโอกาสร่วมงานกับจีนหนุ่มตี๋หน้าหล่อคนนี้ก็ถ่อมตัวว่ายังต้องพัฒนาตัวเองเยอะครับ
คือเรารู้มาตลอดว่าที่เนี่ยเสพงานบ้านเรา แต่ว่าถามว่าเราเคยมีโอกาสมาเจอเขาตัวจริงๆไหมอะไม่ แต่ครั้งนี้เหมือนกับว่าได้มาเจอกับวัฒนธรรมใหม่ๆ เจอคนใหม่ๆครับ สื่อจีนแบบว่าชวนว่ามีสัมภาษณ์ว่าเราอยากมาทำงานที่นี่ไหม แฟนๆอยากให้มาทำมากเลยนะ เราก็ค่อนข้างเปิดนะฮะ เพราะว่าเราก็อยากมาร่วมงานกับที่นี่เหมือนกัน ผมว่าพอถ้าเราถ้าเราจะมาที่นี่เนี่ย เราอาจจะต้องฝึก skill ไม่ว่าจะการแสดงหรือต่างๆอีกอีกเพิ่มครับ
แฟนๆ ก็รอลุ้นกันนะครับฮอตขนาดนี้ไม่แน่นะฮะอาจจะมีเอเจนซี่ที่จีนจีบไปร่วมงานก็ได้นะครับส่วนคนนี้ไม่ต้องลุ้นแล้วครับสำหรับหนุ่มสนยุคนะครับบินไปจัดงานแฟนมิทติ้งที่จีนก็บินไปมาแล้วบินไปเจอเอเจนซี่ที่นั่นก็บินไปมาแล้วล่าสุดกำลังจะมีผลงานที่นั่นแล้วครับ ขอเคลียร์คิวละครที่เมืองไทยอีกแค่สามเรื่องครับพระเอกมาดนิ่งสนยุคก็จะได้โกอินเตอร์ที่จีนแผ่นดินใหญ่ในปีหน้าแล้วนะครับโดยเอเจนซี่ค่ายเดียวกับหนุ่มไม้พิรัตน์ได้เตรียมงานหนังและซีรีส์รอไว้ให้แล้วทำเอาหนุ่มสนก็ตื่นเต้นไม่เบาครับแต่เขาก็ไม่ได้กังวลใจเรื่องการทำงานร่วมกับชาวต่างชาติหรอกนะครับเพราะว่าแอบปรึกษาพระเอกรุ่นพี่อย่างป้องณวัฒน์มาแล้วแถมยังใจชื้นครับเพราะนับวันนะฮะฐานแฟนคลับตี๋หมวยของเขาเนี่ยก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ
จีนครั้งที่ผ่านมานะครับคือเราไปคุยถึงเรื่องการทำงานที่นู่นนะครับก็บริษัทเดียวกับไมค์พิรัตน์แหละครับก็อาจจะต้นปีหน้าผมอาจจะไปร่วมงานกับเขาครับ
ที่ไปคุยมาเป็นหนังเป็นยังไงครับเป็นหนัง
คือเป็นหนังเป็นละครเนี่ยแหละครับแต่ว่าประเด็นคือไม่ต้องมีสัญญาเป็นสัญญาใจนะฮะเขาก็แฟร์ๆกับเราครับ
เตรียมตัวไงบ้างกับการ go inter ของเราอย่างเต็มรูปแบบ
คือทางเอเจนซี่ที่นู่นนะครับเขาก็ เขาก็ส่งซื้อคอร์สแหละคอร์สเรียนภาษาจีนให้ผมนะครับเดี๋ยวผมต้องไปเรียนภาษาจีนเพิ่มนะฮะ คือเรียนที่เมืองไทยแหละครับคุยกับพี่ป้องมาแล้วนะก็ไม่กดดันมากเขาบอกว่า ช่วงแรกก็ต้องปรับตัวนิดหน่อยแต่ว่าพอปรับตัวได้แล้วก็ไม่น่ามีปัญหาครับ
ยังไงก็ขอเอาใจช่วยให้การทำงานที่จีนราบรื่นแล้วกันนะครับส่วนเรื่องนี้ไม่พูดถึงไม่ได้แล้วครับเรื่องของความรักต่างวงการนะครับของเมพิชชนาธิ์กับนักบอลทีมชาติอย่างเมสซี่เจเมื่อทั้งสองคนที่เป็นคนต้นเรื่องไม่ออกมาพูดเราก็เลยต้องไปถามจากคนรอบข้างครับ ซึ่งคนที่ออกมาพูดครับก็คือนักแสดงสาวมะนาว ศรศิลป์ที่เรารู้กันนะฮะว่าสาวมะนาวน่ะเธอเป็นสาวคนสนิทของหนุ่มกวินผู้รักษาประตูทีมชาติไทยคือคุยคุยกันมานาน เจ็ดถึงแปด ปีแล้วครับแถมพักหลังมานี้นะครับเวลาเธอไปเชียร์พี่ชายคนสนิทก็มักจะได้เห็นสาวเมพิชชนาธิ์ไปเชียร์หนุ่มเจชนาธิปกองกลางตัวรุกทีมชาติติดขอบสนามด้วยตลอดครับซึ่งพอเราไปถามสาวมะนาวว่าทราบเรื่องความสัมพันธ์ของคู่รัก เอ็ม เจ ที่กำลังเป็นที่น่าจับตามองหรือเปล่าสาวมะนาวก็รีบออกตัวล้อฟรีเลยครับว่าตนทราบข่าวพร้อมๆกับทุกคนซึ่งเธอก็ได้แต่ให้กำลังใจสาวเมหลังต้องเจอกระแสดราม่าในโลกโซเชียลมากมายพร้อมย้ำว่าไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรก็มีความรักได้ไม่ได้เป็นเรื่องเสียหายอะไรครับซึ่งพักหลังมานี้นะครับตนแล้วก็ดารารุ่นพี่เมพิชชนาธิ์ก็เริ่มมาสนิทสนมกันเพราะได้เจอกันบ่อยขึ้นครับ
ไม่รู้หรอกเพราะว่าด้วยของสองคนเนี้ยเขาเออเหมือนแบบรู้จักกันอยู่แล้ว เป็นแฟนคลับชื่นชมกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้กำลังใจเป็นเหมือนแบบเขาก็ให้กำลังใจกันเป็นปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาบอกว่าเปิดตัวรู้สึกไงบ้าง
ก็ดีใจดีใจกับทั้งคู่ แล้วก็ให้กำลังใจทั้งคู่ว่าเอ้ยเออน่ารักดีคู่นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จิ้นจิ้นกันมาตั้งนาน พี่เมย์เป็นพี่ที่เหมือนแบบเรารู้จักเราเคารพอยู่แล้วเออพี่เมย์ค่อนข้างเป็นผู้ใหญ่อยู่แล้ว ในการวางตัวหรือทำอะไรแล้วแต่เหมือนแบบเขาเป็นผู้ใหญ่เขาก็ต้องแบบเออมีการระมัดระวังของเขาเป็นเรื่องปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นห่วงบ้างว่าเหมือนแบบกลัวจะคิดมากแต่ที่จริงอ่ะเออเราเองก็เหมือนแบบมีคนพี่เมย์ให้กำลังใจพี่เหมือนให้กำลังใจพี่เมย์หรือว่าเพื่อนๆพี่เมย์เองเนี่ยทุกคนคอยให้กำลังใจพี่เมย์พี่เมย์ไม่น่าจะแบบเครียดมาก
ส่วนอีกหนึ่งสาวนะครับที่มีรายชื่อพัวพันกับนักฟุตบอลนะฮะก็คือสาวปุ๊กลุก ฝนทิพย์ครับแต่ก่อนจะไปฟังเธอเคลียร์ข่าวกันนะฮะไปดูกิจกรรมดีๆที่เธอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการรณรงค์กันก่อนครับ เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการต่อต้านยาเสพติดนักร้องสาวเปาปวลีและสาวปุ๊กลุก ฝนทิพย์ก็เลยตกปากรับคำมาร่วมเป็นพรีเซนเตอร์รณรงค์วันต่อต้านยาเสพติดโลกซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปีครับซึ่งทั้งคู่นะฮะก็กล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่าดีใจที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมดีๆแบบนี้ทั้งยังอยากให้ทุกคนตระหนักถึงปัญหานี้และหาทางรณรงค์ป้องกันเพื่ออนาคตของชาติต่อไปครับ นอกจากนั้นนะฮะสาวเปาปวลียังขอเคลียร์เรื่องที่หลายคนมองว่าเธอจะเปลี่ยนลุคเซ็กซี่ขึ้นหรือเปล่า สังเกตจากสีผมที่เปรี้ยวเข็ดฟันมากขึ้น แต่สาวเปาก็ยืนยันนะครับว่าเป็นแค่เรื่องแฟชั่นเท่านั้น ตนขอเป็นเปาวลีแบบเดิมที่เคยเป็นดีกว่า ไม่ได้คิดเปลี่ยนแนวมาเอาดีด้านเซ็กซี่นะครับเพราะว่าไม่มีอะไรจะโชว์จริงๆครับอีกหนึ่งสาวที่ต้องเคลียร์ข่าวเช่นกันก็คือสาวปุ๊กลุก ฝนทิพย์นะครับที่ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าแดนนี่ซิมสันนักฟุตบอลทีมเลสเตอร์ซิตี้ตามจีบแต่เขาไม่ได้หวานเสน่ห์ใส่สาวปุ๊กลุกคนเดียวนะครับล่าสุดมีคุยกับสาวเมญ่านนทวันด้วย
ไม่รู้สึกอะไรเพราะว่าจริงๆต้องบอกว่า มันเป็นอะไรที่เชื่อมเชื่อมกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อย่างที่บอกว่าเป็นเพื่อนกันกับกับกับแดนนี่อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดจะคุยกับใครมันก็เป็นสิทธิของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะมีไปถามเขาไหมครับ
ไม่ถามไม่ได้สนใจเลยเลยค่ะเป็นเพื่อนกันจริงๆคือให้เวลามันเป็นเอ่อเป็นเครื่องพิสูจน์ทุกๆอย่างสำหรับหนูนะคะในเรื่องของความรักอย่างที่บอกว่าห่างไกลกับความรักมากเลยแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าเร็วๆนี้จะมีใครที่จะมาเป็นคนพิเศษอะไรเงี้ยต้องให้เวลา
ถึงจะมีข่าวออกมาแบบนี้นะครับแต่ว่าปุ๊กลุกนะฮะก็ยังจะเดินทางไปที่อังกฤษเพื่อร่วมงานรับปริญญาโทของพี่สาวครับส่วนจะมีโอกาสได้เจอกับนักบอลคนดังหรือเปล่านี่ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับปิดท้ายเบรกนี้ครับด้วยเรื่องของหนุ่มไผ่พงศธรนะครับคนนี้เนี่ยออกปากว่าเข็ดเลยฮะหลังจากที่โหมงานหนักจนต้องเข้าโรงพยาบาลครับ ลูกทุ่งหน้าหล่อไผ่พงศธรถ้าจำกันได้นะครับคนนี้เมื่อปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเขาย้ายที่นอนจากบ้านไปนอนหยอดน้ำเกลือที่โรงพยาบาลนานถึงเจ็ดวันครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนะฮะเป็นเพราะว่าเขาโหมรับงานหนักทุกวันวันหนึ่งเนี่ย สองถึงสาม งานเลยนะครับบวกกับการที่พักผ่อนน้อยก็เลยทำให้ร่างกายเกือบน็อกซึ่งหนุ่มไผ่ก็บอกนะครับว่าเข็ดมากๆเลยฮะเพราะว่าแม้อยากจะ make money ให้กับครอบครัวและตัวเองมากเท่าไหร่แต่ก็ยังอยากมีชีวิตอยู่กับคนที่รักได้นานๆมากกว่าครับ
เป็นอาการของการปวดหัวครับปวดหัวมาทั้งหมดแปดวันเพราะมันเริ่มมือชา มือชาแล้วก็มันรู้สึกหูอื้ออะไรทีนี้นะครับพอหูอื้อเสร็จปุ๊บมัน อีกนิดเดียวมันก็จะน็อกเลยอะ พอไปนอนในโรงพยาบาลแล้วแหงนมองดูเพดานแล้วรู้สึกว่าเออเราเราทำไปทั้งหมดเนี่ยเพื่ออะไร นะครับเพื่อให้ชีวิตดีขึ้นอันดับแรกนะครับเรา ดูแลครอบครัวให้ดีขึ้นแต่ว่าเราก็อย่าลืมว่าเราต้องดูแลตัวเองด้วย นะครับก็คงจะรับงานอย่างระมัดระวังมากขึ้นแล้วก็ต้องดูแลสุขภาพมากขึ้นนะครับ
เห็นด้วยนะครับการขยันทำงานเป็นเรื่องดีนะครับแต่สุดท้ายก็ต้องดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะฮะตอนนี้พักกันก่อนแป๊บนึงครับช่วงหน้าบันเทิงฝั่งต่างประเทศรออยู่สักครู่เดียวครับ
เธอร้อนนักต้องสาดความรักให้กันสาดอารมณ์สุขสันต์ให้ชื่นใจ เธอร้อนนักก็เลยต้องสาดรอยยิ้มส่งความสุขถึงใจกันและกันทั้งฉันและเธอ
มองไปถึงไหนก็เต็มไปด้วยปัญหา มองมาตัวฉันก็มีไม่แพ้เช่นกันเป็นอย่างนี้ทุกวัน ไม่เบื่อหรอ
เดินไปตรงไหนก็เจอแต่อากาศร้อนจะกินจะนอนจะหนียังไงก็ร้อนเหมือนเดิมต้องหาอะไรเพิ่มเติมให้มันคลายหัวใจ
จับมือกันเธอเองก็คิดเหมือนฉันใช่ไหมปล่อยหัวใจแล้วมากับฉัน
เธอร้อนนักต้องสาดความรักให้กันสาดอารมณ์สุขสันต์ให้ชื่นใจ เธอร้อนนักก็เลยต้องสาดรอยยิ้มส่งความสุขถึงใจกันและกันทั้งฉันและเธอ
เดินไปตรงไหนก็เจอแต่อากาศร้อนจะกินจะนอนจะหนียังไงก็ร้อนเหมือนเดิมต้องหาอะไรเพิ่มเติมให้มันคลายหัวใจ
จับมือกันเธอเองก็คิดเหมือนฉันใช่ไหมปล่อยหัวใจแล้วมากับฉัน เธอร้อนนักต้องสาดความรักให้กันสาดอารมณ์สุขสันต์ให้ชื่นใจ เธอร้อนนักก็เลยต้องสาดรอยยิ้มส่งความสุขถึงใจกันและกันทั้งฉันและเธอเธอร้อนนักต้องสาดความรักให้กันสาดอารมณ์
กลับมาอยู่กับ EX กันต่อนะครับเบรกนี้ครับเราจะข้ามไปที่บันเทิงฝั่งต่างประเทศนะครับหลังจากที่มีข่าวออกมานะฮะนักร้องคริสติน่า กริมมี่ถูกยิงเสียชีวิตด้วยวัยเพียง ยี่สิบสอง ปี ล่าสุดอดีตโค้ชของเธอในรายการ The Voice อย่างอดัมเลวินก็ยื่นมือเข้ามาช่วยครอบครัวของเธอครับ ท่ามกลางความเศร้าโศกหลังเกิดเหตุไม่คาดฝันเมื่อนักร้องสาวคริสติน่ากริมมี่ที่แจ้งเกิดจากรายการ The Voice ของอเมริกาต้องมาจบชีวิตลงในวัยแค่ ยี่สิบสอง ปี เพราะถูกคนร้ายยิงเสียชีวิตในระยะเผาขนที่เมืองออร์แลนโดเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ยังมีเรื่องราวดีๆให้แฟนเพลงและครอบครัวกริมมี่ได้ประทับใจกันนะครับเมื่อนักร้องหนุ่มอดัมเลวีนซึ่งเป็นโค้ชหัวหน้าทีมของคริสติน่าในรายการ The Voice ซีซั่นที่ หก เมื่อปี สองพันสิบสี่ ได้เสนอจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการจัดงานศพของอดีตลูกทีมผู้ล่วงลับครับซึ่งก็สอดคล้องกับข้อความที่มาคัสกริมมี่พี่ชายของนักร้องสาวผู้ล่วงลับได้โพสต์ลง Facebook ว่าอดัมได้โทรมาหาแม่ของเขาเป็นการส่วนตัวและยังบอกว่าจะจ่ายค่าจัดงานศพรวมถึงค่าเครื่องบินให้กับแม่อีกด้วยซึ่งก็ทำให้ตัวมาคัสเองเซอร์ไพรส์และปลื้มใจแบบสุดๆเลยครับ นอกจากนั้นพี่ชายของคริสติน่ายังกล่าวขอบคุณแฟนๆที่ส่งกำลังใจมาให้รวมถึงบริจาคเงินผ่านเว็บไซต์ โกฟันมี ดอท คอม เพื่อระดมเงินช่วยเหลือครอบครัวของคริสติน่าอีกด้วยครับอีกทั้งยังเรียกร้องให้แฟนๆช่วยลงชื่อในเว็บไซต์ change dot org เพื่อให้ตั้งชื่อตัวละครในเกม Legend of Zelda ภาคใหม่ที่จะออกมาในปีหน้าตามชื่อของคริสติน่ากริมมี่เพื่อให้เธอยังอยู่ในความทรงจำตลอดไปครับ ซึ่งนอกจากนี้นะครับเมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาครับไม่ว่าจะเป็นครอบครัวพี่น้องและก็แฟนเพลงนะฮะก็มีการไปรวมตัวกันที่เมืองอีฟแชมรัฐนิวเจอร์ซีย์ครับซึ่งเป็นบ้านเกิดของคริสติน่าเพื่อร่วมกันจุดเทียนไว้อาลัยต่อการจากไปของเธอครับ ขยับมาที่เรื่องอีรุงตุงนางของอดีตคู่รักแอมเบอร์เฮิร์ดและจอห์นนี่เดปกันดีกว่านะฮะตอนนี้ก็อยู่ในช่วงการฟ้องหย่ากันอยู่แน่นอนครับก็มีการโจมตีกันไปมานะครับอย่างล่าสุดแอมเบอร์ฮะก็ไปแจ้งตำรวจบอกว่าจอห์นนี่เนี่ยละเมิดคำสั่งศาลครับ เพราะนางเอกสาวหน้าสวยแอมเบอร์เฮิร์ดยื่นฟ้องหย่าสามีมาเซอร์จอห์นนี่เดปโดยอ้างว่าถูกจอห์นนี่ทำร้ายร่างกายและจิตใจมาโดยตลอดพร้อมกับยื่นเรื่องขออำนาจศาลสั่งห้ามอดีตคนรักเข้าใกล้หรือติดต่อเธอจนกว่าจะมีการนัดไต่สวนครั้งต่อไปซึ่งศาลก็ยินยอมพร้อมมีคำสั่งให้จอห์นนี่อยู่ห่างจากบ้านพักของแอมเบอร์ในลอสแองเจลิสอย่างน้อยร้อยหลาครับ แต่ล่าสุดเว็บไซต์ ที เอ็ม ซี รายงานว่าทนายความของแอมเบอร์โทรไปแจ้งตำรวจว่าจอห์นนี่ละเมิดคำสั่งศาลแม้ตัวจะอยู่ที่ประเทศบาฮามัสแต่กลับส่งคนมาที่บ้านถึงอย่างนั้นครับแหล่งข่าวใกล้ชิดของจอห์นนี่ยืนยันว่าทีมของจอห์นนี่ไม่ได้ทำอะไรผิดเพียงแค่ไปขนเฟอร์นิเจอร์ออกมาเท่านั้นซึ่งในคำสั่งศาลก็มีข้อยกเว้นว่าจอห์นนี่สามารถมาเอาของใช้ส่วนตัวหรือของจำเป็นในบ้านซึ่งเคยเป็นรังรักของทั้งคู่ได้เรียกว่าฝ่ายแอมเบอร์เล่นใหญ่ไปเองครับอย่างไรก็ดีนะครับโฆษกของทั้งแอมเบอร์และจอห์นนี่ก็ยังคงนิ่งเงียบไม่ออกมาแสดงความเห็นถึงกรณีนี้แต่อย่างใดครับหลังจากนี้แอมเบอร์มีนัดต้องไปขึ้นศาลในวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนี้ครับซึ่งก็คาดว่าเธอน่าจะยื่นเรื่องขอให้ศาลสั่งห้ามจอห์นนี่เข้าใกล้เธอแบบถาวรไปเลยครับ ได้เวลาของฮอตนารู้ยังวันนี้ครับมาพร้อมกับลีลาสุด strong ของคุณแม่ท้องแก่ลีเดียสรันรัตน์ครับ
ฮอตนะ รู้ยัง
จะ strong อะไรเบอร์นั้นครับสำหรับคุณแม่คนสวยลีเดียสรันรัตน์ที่แม้จะตั้งท้องถึง เก้า เดือนแล้วแต่ก็ยังไม่หยุดออกกำลังกาย fit and firm ด้วยการต่อยมวยโดยมีคุณสามีแมทธิวดีนเป็นคู่ซ้อมครับดูลีลาการเย็บซ้ายเย็บขวานี่คล่องแคล่วไม่เบาเลยนะฮะไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าสาวลีเดียเนี่ยจะมีกำหนดคลอดในเดือนหน้านี้แล้วครับซึ่งทันทีที่ Facebook Fanpage ของ Nine Entertain แชร์คลิปนี้ไปก็มีแฟนๆเข้ามาชมถึงกว่า หนึ่งแสน ครั้งพร้อมทั้งคอมเมนต์ชมสาวลีเดียว่าเก่งจังท้องแก่แล้วยังแข็งแรงอยู่เลยคู่นี้น่ารักดีช่วยกันดูแลสุขภาพขอให้ลูกแข็งแรงเหมือนคุณพ่อคุณแม่นะคุณแม่เก่งขนาดนี้น่าจะคลอดง่ายแต่ก็มีบางส่วนอดเป็นห่วงสาวลีเดียไม่ได้นะครับเพราะกลัวจะเกิดอุบัติเหตุบ้างแล้วก็ห่วงว่าเจ้าตัวเนี่ยจะจุกเพราะออกกำลังกายหนักเกินไปครับ การออกกำลังกายก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ยังไงก็ต้องระมัดระวังด้วยแล้วกันนะฮะสาวลีเดียส่วนตอนนี้ครับไปดูกันดีกว่าว่ายิ่งถกกนกซักคืนนี้เขาจะถกจะซักกันเรื่องอะไรครับ
ยิ่งถก
กนกซัก
ครอบครัวเราเนี่ยไม่ได้มีเงินมากมาย การไม่เข้าเตรียมอนุบาลจะเป็นอะไรหรือไม่
อาจารย์ขออวยพรให้คุณถูกหวยชุดเที่ยวนี้นะคะ
เอ้ย
จะได้มีสตังค์พาลูกไปเรียนโรงเรียนไงคะ
เดี๋ยว
ให้อนุญาตผู้ที่ไม่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครู สามารถสมัครสอบแข่งขันเพื่อบรรจุ
ครูแก้ขัด แล้วมันจะได้ดีไหมเอาอีแก้ขัดเข้ามา ยิ่งถก
กนกซัก
อย่าลืมนะครับก่อนจะไปถกไปซักกันนะครับ สามารถติดตามข่าวบันเทิงได้อีกครั้งนึงนะครับกับ Nine Entertain Night Live คืนนี้เวลาประมาณ สามทุ่มห้าสิบห้า นาที ส่วนตอนนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ